ผู้ข้าไปซอยการซอยงานแม่หนูสิทธิ์ เพิ่นได้สร้างน้ำกระทำบุญ กลับมาเฮือนมาซานกะจั่งแม่นหกเหือเสเหลือเกินใหญ่เอ้ย ข้อยไปไสมาไสก็บ่ได้ดอก เพราะว่าลูกไผมันบ่อยู่เฮือนอยู่ซาน ไปบ่คิดบ่เคืองนำเฮือนนำซานจักเทื่อ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ได้กินย้อนจักเทื่อ บ่เว้ามันก็เป็นตาเว้าเด้ล่ะแม่หนูสิทธิ์เอ้ย ข้อยอดข้อยทนมานี่ได้ปีสองปี ก็สมาเป็นฮ้ายแท้ลูกไผนี่ก็ได้ โอ้ย แม่นข้อยแต่งมันมาเป็นแม่ย่าหรือมาเป็นลูก แม่นข้อยแต่งมันมาเป็นลูกไผหรือมาเป็นแม่ย่าดอกยายเอ้ย ค่าดอง 150,000 กับทองอีก 2 บาท โอ้ย หาทางใส่มึงเอ้ย จะมาแม่นมึงมาสบายตายแท้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น กะจั่งแม่นบ่จักอยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ้านอยู่ซอง จั่งแม่นมันตั๋วให้แม่ย่านี่เป็นขี้ข้ามันคักๆ เด้อ แต่เกิดได้ใหญ่มาข้อยก็บ่เคยเห็นลูกไผแก่ลูกไผแดงปานนี้จักเทื่อ ข้อยก็บ่อยากเว้านำมันดอกยาย เว้านำกันบาดใดเถียงกันบาดนั้น จั่งใดมื้อนี้ข้อยก็สิไล่มันหนีคักๆ นี่ล่ะ มาอยู่เฮือนมาอยู่ซานว่าแม่นสิให้แม่ย่าสบายบ่มีเลย แฮ่งเวียกหลายกว่าเก่า ใหญ่เอ้ย ถ้ามื้อใดเล่นไพ่มา ได้เงินได้คำมาก็ดีแน่ อารมณ์ดีเว้าว่ากะบาดจั่งซั่นจั่งซี้ คันมื้อใดเล่นไพ่บ่ได้มา โอ้ย อารมณ์เสียค้ำแอวใส่ข่อยแลกแจกแลกแจกแลกแจก ตาเขียวใส่ข่อย
ข่อยว่าตัวมันสิเว้าพื้นข่อยยาย
ผัวมันก็พร้อมตายตั้งแต่นำเมีย แม่เว้าขึ้นบาดใดก็ตาเขียวใส่แม่ จั่งใดข่อยก็สิไล่มันหนีคักๆ นี่ล่ะ บ่ให้มันอยู่เฮือนอยู่ซานหลังนี้ดอกใหญ่เอ้ย
มึงเด้อ มึงเด้อ มึงเด้อ
โพดโพซะเหลือเกิน จั่งแม่นข่อยเมื่อยอกเมื่อยใจแฮง จั่งแม่นมันโพดมันโพ บ่ฮู้จักเคารพนับถือแม่ย่า
ย่า
บ่ฮู้จักให้เกียรติกัน บ่ฮู้จักผู้ใหญ่ผู้น้อย
ย่า
โอ้ย เว้ามาแล้วก็มาเมื่อยอกเมื่อยใจแท้เนาะ
ตายบัดนี้
บัดนี้เนาะ
คนจนหูหนวกบัดนี้ยาย เธอ
ห่วย แม่นมึงเธอนำผู้ใดละอีอันนี้
เอ้า มีอยู่นี่สองคน บ่เธอกับฉันก็เธอกับเธอหั่นตัว
เอ้า มึงเบิ่งแหน่ติล่ะ แม่นไผเป็นไผ
เอาก็เบิ่งอยู่ล่ะ อันนั้นเจ้า อันนี้ข่อย พุ้นแม่ย่า อันนี้ลูกไผ
เอ้า คันฮู้ว่าอันนี้แม่ย่า อันนั้นลูกไผ ก็ให้เกียรติกันแน่เป็นหยัง
โอ้ย เซา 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 ย่าจังสิบ่ให้เกียรติจักเม็ด ก็คือแม่หนูสิทธิ์ก็สิว่าอยู่
โอ้ จะแม่นมึงแก่มึงแดง จะแม่นมึงคักเนาะ
เจ้าเว้าพื้นไผ
เอา
เธอเว้าพื้นไผ
กะสิเว้าพื้นผู้ใด ก็มีผู้เดียวนั่นตั๊ว อยู่เฮือนอยู่ซานมันเป็นจังซี่แหม
จะแม่นคักเนาะ มาแต่ไสเล่า
เอา กูก็มาแต่เอาบุญไปหาพี่หาน้อง ไปซอยการซอยงานพี่น้องซั่นตั๊ว ไปซอยการซอยงานแม่หนูสิทธิ์ซั่นตั๊ว
โอ้ ไปเอาบุญกฐินนำเพิ่น คือสิได้บุญหลายเนาะ
เอา
แม่นไปเอาบุญหรือไปเอาความเว้า
ไปหาพี่หาน้อง ไปเห็นหน้าพี่หน้าน้อง มันก็สิมีความเว้าถามข่าวถามคราวกัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นตั๊ว
แม่นบ่บุนี่ คือแม่สุภาโอภาสนั่นก็บ่ว่าดอก แต่ว่าเจ้ามันไปบ่คือเขา เจ้าไปเว้าพื้นข่อยติ
เอา เจ้าของมีแนวให้เขาว่าบ่ล่ะ
เอ้า มีแนวว่าบ่มีแนวว่าก็สิเว้าเฮ็ดหยัง เฮือนเดียวกัน คำโบราณเพิ่นว่าความในบ่ให้ออก ความนอกบ่ให้เข้า เจ้าเฒ่าแล้วเด้อย่า เจ้าผมสองสีแล้วเด้ย่า เจ้าสิได้กินน้ำมะพร้าวแล้วเด้ย่า
กะสิไคกว่ามึงอยู่ตั๊ว อีกันนิกา
ข่อยนี่ละบักกอบสีหั่นน่ะ
แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่จักอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ้านอยู่ซอง
มันมาอยู่อยู่นี่มันสิได้อยากได้กินหรือ เฮือนมันก็อยู่คือเก่าแล้ว มันบ่ย้ายจากหมู่ 5 ไปอยู่หมู่ 4 ดอก
ไปหาเล่นแต่ไพ่ไฮโลแต่ละมื้อแต่ละเว็น
เล่นก็เอาเงินตัวเล่น บ่ได้เอาผู้เฒ่าลงจักเทื่อเด้
มึงเอตนผัวมึงแน่เป็นหยัง มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปรับจ้างรับบายกว่าสิได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละเบี้ย
เอาเล่นข่อยก็เอาเงิน อสม. ข่อยบ่ได้เล่น ข่อยบ่ได้เอาเงินผัวข่อยหาจักเทื่อเด้ รับจ้างรับบายก็ได้ รับจ้างรับบายมาก็ซื้อชูรสซื้อน้ำปลาสู่กันกินนี่ตั๊ว ก็กินเบิดสามปาง ตัวเฮียนเดียวกัน คันรู้ตนหลายลูกชายก็ไปเฮ็ดซอยเขาจะติเหล่า
เบิ่งแหน่ติล่ะ ฮกเฮือนฮกเหื้อ เครื่องของสะซ้ายยายหยังกันอยู่ หญ้าขึ้นมานี่ เบิ่งจักแม่นหยัง สะซ้ายยายหยังเต็มนำบ้านนำเฮือน คือบ่เก็บบ่เมี้ยนแหน่
เอาฮกมันก็ฮกขี้ข้าหมากเจ้าอ่อนตั๊ว ซะซ้ายยายหยังอยู่ จะมาโทษลูกไผเฮ็ดหยัง เจ้าของซะ เจ้าของก็เมี้ยนเอาเป็นหยัง ใหญ่จนสิได้ขี้พอแห้งละเป็นหญ้าคนแหม มาขี้ร้ายแท้
ถ้วยซ้ำน้ำมาก่อน
แม่นหยัง
เซสองสามมื้อแล้ว สิเซให้มันท่วมหัวพุ้นติกาเอ้ย
เซมันก็บ่ลอกได้คือปอดอก จะมายากนำเฮ็ดหยัง ล้างดูก็ว่าเปียงสะไล ด้ามใบสองใบนี่ก็ได้ ฟ้าวไหลก็ล้างก่อนซะติเหล่า สิได้ว่าหยัง
เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ฮู้จักซัก ผัวกลับมาแต่เวียกแต่งาน ค่ำมืดตื่นตา กะยังให้มันไปงมซักอยู่ คือบ่ฮู้จักเฮ็ดจักทำแหน่ เจ้าของเป็นแม่บ้านแม่เรือน
ภาษาซักผ้าแทนกันส่ำนี้ ข่อยว่าเป็นตาอยู่ ข่อยวิ่งลูกอยู่ในท้องข่อยนี่ บัดมื้อแต่งผูกแขนใส่กัน คือเว้าคือแท้ มันเป็นจังซี่ติ ผู้เฒ่าพันนรัตน์นี่แหม ฮักกันแพงกันเด้อ หนักซอยกันหาบ หยาบซอยกันดึงเด้อ อันใดก็ซอยกันจับ ซอยกันบาย ซอยกันส่วน คือเว้าคือแท้ ผัวกับเมียก็ส่ำคนคนเดียวกันตั๊ว ภาษาผัวซักผ้าให้เมียซื่อๆ มันสิตายฮอดแม่มันพุ้นติ ห่วย ซังเว้ย
อันนี้นี่มันบ่แม่นผัวแก้วเมียทิพย์ ผัวหยิบเมียแซวเด้ อันนี้เด้
แต่มันสิเป็นล่ะ
อันนี้มันเป็นผัวตำแจ่วเมียหยิบใส่ตาเด้จังซี่
บ่ว่าแต่ตาผัวเลย ฮอดตาแม่มันพุ้นล่ะ คันเป็นแนวนี้
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ฮู้จักนึ่ง บ่ฮู้จักเฮ็ดจักหาของอยู่ของกิน
เจ้าของเพิ่นลูกก่อนเพิ่นนึ่งก่อน เฮียนเดียวกัน ย่านึ่งแล้วก็แล้ว ตัวสินึ่งเช้าละแปดหวดพุ้นติ ตั้งแต่หวดเดียวก็ขนไปวัดฉันบ่เบิดอยู่
จำได้บ่คำเว้าเจ้าของ
บ่จำดอก
สิมาเป็นลูกไพร่ สิมาเลี้ยงย่า สิมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำลงไฮ่ลงนา
เอา ข้อยก็เฮ็ดอยู่เด้ ปีแรกเวียกก็ได้
เอา
ปีนี้ก็ท้องเนาะ
ก็สิกินแต่ปีแรกนั่นติข้าว
เอาก็กินซุปีละ
ปีต่อไปสิบ่กินติ ปีนี้ตกมาปีนี้แฮ่งบ่ได้มีแต่มึงเด้กินกาเอ้ย
เป็นหยัง
ลูกในท้องมึงก็กินนำ
เอ้า ก็หลานเจ้าละ
ให้ถาม
เฮ็ดหยังเนาะ แม่นหยัง
คำก็อ้างว่าท้อง สองคำก็อ้างว่าท้อง แม่นมึงท้องจักเดือน
สองนี่แหละ
มึงท้อง 2 เดือน มึงยังส่ำนี่ คันมึงท้อง 9 เดือน มึงสิบ่ได้กองก้นฮ้องอยู่ในห้องพุ้นติอีกาเอ้ย
เอา ข้อยสิตีลังกาอยู่ เจ้าสิมายากนำเฮ็ดหยัง
โอ้ย อีหมาแม่ม่านเดือนเก้าเอ้ย
โอ้ย อีเฒ่าผัวป๋า
ให้กูว่าซะเถาะ
บ่แม่นป๋าแม่ผัวตาย อีแม่หม้าย อีพันนรัตน์ อีแม่หม้าย
จั่งแม่นมึงเถียงคำบ่ตกฟากเนาะ
แม่หนูสีด <laughs> ก้อยว่าให้ยากก้อยพี่
จั่งแม่นมึงแก่มึงแดงคักเนาะ
ธรรมดาแหละ
มึงอย่าให้กูขึ้นใส่มึงเด้อ
โอ้ย ขึ้นมาโลด บ่ได้ย้านดอก สั้นเอาหน่วยมันลงมาโลด
มึงฮู้จักจันทิมาพันนรัตน์น้อยไปตั๊ว
โอ้ย เป็นหยังสิบ่ฮู้จัก ข่อยบ่ได้อ่อนซ้อนเด้อ อย่าจะมาบอก อย่าจะมาสอนข่อยเด้อ เจ้าบ่แม่นแม่ข่อยเด้อ เจ้าแม่นแม่ผัวซื่อๆ ใหญ่จั่งพ้อกันเด้อย่าเด้อ ดีแล้วเด้อ เอิ้นย่าซื่อๆ บ่เอาอีใส่นำนั่น
คันมึงเก่งจั่งซี้เด้อ
แม่นหยัง
ออกจากเฮือนจากซานกูไปเลย
เว้ย เฮือนไผ เฮือนผัวข่อยเด้อ
เอา ผัวมึงแม่นไผ
ผัวข่อยก็ลูกเจ้าหั่นล่ะ ผัวเจ้าก็ลูกข่อยนั่นล่ะ โอ้ ผัวเจ้าก็ปู่ข่อยนั่นล่ะ
ผัวมึงก็สิลูกกูนั่นตั๊ว
ลูกเจ้าก็จ้างแล้ว ข่อยบ่ได้เอาเจ้าแม่ ข่อยเอาผัวข่อยแม่
ลูกกูก็สิเฮือนกูนั่นตั๊ว
เฮือนเจ้าก็จ้างแล้ว ข่อยบ่ได้นอนนำเจ้า ข่อยนอนนำผัวข่อยพุ้นแม่
คันมึงเก่งจั่งซี้หนีเลย
ไล่ไผ
ไล่มึงนั่นตั๊ว
อาปาด เจ้ากล้าไล่ข่อยติ
เป็นหยังกูสิบ่กล้า
ปะโต ยามอยากได้น่ะนะ ค่าดอง 150,000 ทอง 2 บาท มันคือเว้าคือเตะบ่จักแห่กองยาว
โอ้ย กูย้านกูเสียจุ่มเสียซุ่มพันนรัตน์กูซื่อๆ ดอก
มันเป็นจั่งซี้บ่ ยามอยากได้บ่จักแต่งขันห้า ยกมือขอย่อมือไหว้ ขอเฮาคือคักเนาะ บัดบ่พอใจสิมาไล่หนีคือหมาคือแมวนี่ ประกอบฉีมันบ่แม่นคนบ่
มึงสิมาสำออยอยู่นี่
มึงบ่ต้องมามึงกับกูดอก
ฟ้าวหนีจากเฮือนจากซานกูเดี๋ยวนี้
บ่ต้องไล่ดอก บ่อยู่กันแล้วกันแล้ว บ่ซ้อนปานนั้นดอกหมู่ห้าน่ะ
เก็บเอาเครื่องเอาของมึงหั่น หอบหนี
เออ
หนีไปอยู่หมู่สี่มึงคือเก่าพุ้น
เออ
ฟ้าวหนีเด้อ กูสิไปฟังเทศน์
ไปโลด รถตำมึงตายแน่แม่ ข่อยมาเครียดแท้ยายบัดนี้ มึงคือเป็นจังซี่ชีวิตข่อย โอ้ย จะมันถืกเขาตั๋วคักเนาะ จื่อไว้เด้อ ผู้ใดก็ได้ ไปคุยสาวก็ได้ อย่าสิใส่แต่หน้ากากหลาย เอาความจริงเว้ากันโลด มันสิคือข่อย เอากันมาแล้วก็มาตกนรกจังซี่ล่ะ มันตั๋วข่อยได้ มึงเด้อ รู้จักประกอบสีหน่อย เป็นตัวพันนรัตน์เด้ มื้อนี้เราก็สิตั๋วมันคืน มึงคือโปดคือโปดแต่ผัวนี่ สิเมี้ยนให้มันนำกันคักๆ มึงกันนะไง น้า โอ้ย น้า ข่อยบ่เอาซื่อๆ คือสององค์ดอก เห็นว่าข่อยอยู่หมู่สี่มาอยู่หมู่ห้านำ ข่อยก็บ่ขีดไล่ปานนั้นดอก โอ้ย คันบ่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกล บ่ได้ด้วยมนต์ต้องเอาด้วยคาถา ใส่คาถาบ่ได้ไง ข่อยก็สิล่อให้แม่ลูกมันนำกันโลดมื้อนี้ อ่อนซ้อนของเด้ มาจุเทียหน่วยใหญ่ใหญ่ มามื้อนี้หน่วยใหญ่ๆ อยู่วัดก็บ่เอามาเนาะ บาดนี้ ในตอนนี้ พ่อแม่เอ๋ย ใกล้สิเห็นดอกบอนจอ หมอเข้าใส่โนตอนจัง หันมาฟังกันนิกา สะใภ้เกียโนตัวตนนะ หยาดน้ำฝนโนเย็นฉ่ำนิทานทำใจสม คันผู้ใดกิเลสกันผ่านปีน ว่าเปลี่ยนแปลงดอกทาน อิ่มนะ ละเมิดบ่ฮู้บ่อนแจ้งต่างกะแยงสิ่งดี พอกะมีอ่านเห็นอ่านประเด็นเขียนเต็มนะ หันมาแนมผู้นางไพร่เผยความในแจ้งบอกข่าว ระยะการนานยาวนับแต่เลี้ยงแม่ย่าเฒ่าคอยลงเว้า ว่าก้าวเที่ยงดอกทาน เอ้ ย อิ่มนะ ละยาผู้กินไผผู้เลี้ยงเปลืองทุกอย่างค่อยทนหา ละคนชราใจเบากะยากเฮาผู้เพียรตมนะ ยามหนาวมาก่อไฟสุมให้เพียงแล้วกะพัดยังอาหารปาก อยากอีหยังมันกะเว้าบ่หาให้ ว่าไผชื่ออิ่มนะ ละมันคือยากแท้ละเว้ย เลี้ยงแม่ย่ามารดาผัวสัวสิตายให้ของมูล ดอกมัวละมีปานเตแปงนะ ไผปากแหงกะสังซ้ำพองรำคาญบาดเล้าจม คมแล้วละบาดหานี่แม่นกินอ้อย กะบ่หวานดอกทาน เอ้ย อิ่มละ ละเลี้ยงดอนหลายข่อยกะค้าน โอ้ย นั่นขาดใจตายยายเอ้ย นะ ปอบเอ้ยโน สร้างบอกกาย สูตรยายายเมืองจากครั้งนะ โพดว่าสังอีใหญ่เฒ่าอยากจับเอาคือปูไข่แฮงเอาอกแฮงเอาใจกะผัดนับน้อมือหาย โอ้ย ตายได้สิสวงหลายดอกทาน เอ้ย นะ ละแม่นสิทุกข์ยากให้อึดอยากอาหาร สาธุเด้อ คันเคยทานแนวใดปรารถนาขอเว้า เกิดชาติใด อย่าได้เลี้ยงคนเฒ่า ผู้ใจเบาคือปุ๋ยนูน แม่หนูเสียดเอ้ย เว้าไปหลาย ปาดแหงสูน เว้าไปหลายโน บ่ได้พอปานไม้ ว่าทางตาดอกทาน เอ้ย หน่อยความคิดบ้าบ้า เข้ามาเกิดในสมอง ไผสิลองทำทรงป่วยเป็นอาการไข้ ไผมาถาม ไผมาสอ บ่ว่าซาสิเว้าต่อ เว้าสิเว้าในคอเสียงอ้ำอ้ำอึงอึงบ่ใส่แจ้ง บัดเมื่อจะพอวิมลเอ้ย นะ สิทำทรงคือผีฟ้า ผีหัวหน้ามาสิงสู่ บ่ย้านหยังดอกเด้อปู่ ควบว่าสั่งอีญาเฒ่าผัวมาถามจังสิเว้า ทำเสียงเศร้า ดอกเศร้าลม ดอกเศร้าล นะ พ่อแม่เอ๋ย ว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง ข่อยสิว่า อยากกินน้อหัวใจยา บ่ได้กิน ย้านแต่มวยอาการไข้ บ่สวงเศร้านะ ว่าจั่งใดพวกหมู่เจ้า ข่อยนี่คิดดีไหม คนหัวใสคือฉันบ่หวั่นกำสินำต้องนะ ผัวเจ้าของบ่เห็นฮู้ สิโวยวายฮ้องโห ซาดว่าผัวขี้โง่ เมียบอกหยังกะต้องได้ เสร็จลองไข่เมืองก่อนนะ แม่หนูเสียดเอ้ย ว่าแล้วขัวโนได้พา เอามาห่มทำทรงหนาว อำเรื่องราวอยู่คนเดียวบ่บอกไผจักฮู้ ผัวมาดูจังสิเว้าเผยสำเนาวอนออกท่า ให้ผัวข้าแม่ยาควักหัวใจนอกให้มากินแก้ ว่าป่วยเป็นดอกทาน นะ ใจเย็นเย็นเด้อฝูงเจ้า กะไทเฮาพวกแม่ย่า อย่าปากไปปากมา เดี๋ยวนี้พวมป่วยไข้ในเนื้อบ่สบายนะ ละย่าเอ้ย ย่าตายกะตายโนเตือนี้ อีเฒ่าย่าคันหัวหนา บ่มีทางที่สิ้นโลกาดอกต่อไปพอดี ละความเคยดีสิเป็นชั่ว ลาภเคยนัวสิเป็นจืด มืดบ่ฮู้นอบ่อนแจ้งแตงเฒ่าสิเน่าคือนะ ละพงสิเกิดหกเหือ เมียสิซอผัวแพง ให้แทงคอมันดากควักหัวใจมาเขียว ละรอคราวเดียวสิ้นพอ ลูกไพร่คนสอ ทำกลลอกำลังป่วย แม่หนูสิทธิ์เอ้ย แม่นว่าย่าโนบ่มวย ไผของไข้ ว่าอีหลีสันดอกนา อีเฒ่าย่าตายเวรเอ้ย โโอ้